สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่แป้งจะมาแจกโค้ดฟรีกับไอเทม ห้า อันนะคะบอกเลยว่าง่ายมาก เดี๋ยวเข้าแมปนี้นะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปของพี่แป้งนะคะ นี่เข้ามาหูดูสิ ของแจกทั้ง สี่ อัน แต่จริงๆมี ห้า อันนะคะ อันสุดท้ายไปรอเซอร์ไพรส์เลย กระเป๋าเท่มากดูดิมีปีกสีม่วงด้วยอะ่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าโค้ดจะมีอะไรบ้าง และต้องทำยังไงบ้าง ไปดูเลยค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ ข้างหลังเขายืนมุงกันเต็มเลย ตรงนั้นแหละค่ะที่มันเป็นที่รับโค้ดนะคะ ที่รับของของเรานั่นเองวิ่งตามพี่แป้งมาเลย
Okay.
นี่ แล้วเราก็กด E เลยค่ะ เห็นไหมมันจะเขียนว่าแลกโค้ดนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะขึ้นโค้ดไว้ให้โน้ตสำหรับน้องๆที่แบบยังไม่รู้ว่าโค้ดมีอะไรบ้างนะคะ หรือใครแบบเฮ้ยมันไม่ถนัดเลยอะโค้ดขึ้นตรงเนี้ยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะก๊อปไว้ให้นะคะ วางไว้ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอของ YouTube ของพี่แป้งเองนะคะ น้องๆจะได้แบบกด Copy แล้วก็มาใส่ง่ายๆเลย เดี๋ยวจะมาใส่โค้ดแรกกันเลยค่ะ กดคลิกนี่แลกสำเร็จแล้วจริงๆมันจะขึ้นหัวมุมด้านขวาข้างล่างนะคะ แต่พอดีว่าพี่แป้งอะใช้ไปแล้วนะคะ น้องๆมันก็เลยไม่ขึ้นเนาะเออ มันก็เลยแบบว่าถ้าน้องๆมาทำเนี่ย มันก็จะขึ้นเลยนะคะ น้องก็ได้เลย อย่าลืมนะคะ เวลาเรากดโค้ดมาเนี่ย เรานะคะ ห้ามเว้นวรรคนะคะ ห้ามมีวรรคข้างหลังเด็ดขาดนะ มันจะแลกไม่สำเร็จนะคะ น้องๆต้องลบวรรคให้ถึงตัวอักษรอันสุดท้ายก่อนนะคะ ถึงจะแบบใช้ได้จริงๆเนาะ นี่นะคะ นี่แลกสำเร็จแล้วนะคะ ขอประทานอภัยด้วยนะคะ น้องๆที่แบบพี่แป้งรับไปก่อนแล้ว เพราะตอนแรกพี่แป้งก็ไม่แน่ใจว่า เฮ้ยมันรับได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เฮ้ยมันได้ไหมยังไงเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว และนี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด ห้า อันนะคะ มีปีก สมุดเวทกระเป๋านะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยแหวนไฟเหรอ แล้วก็หัวสลามโอ้ยสีเขียวตาโตสีดำน่ารักมาก น่ารักนะคะ บอกเลยว่าได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ แค่พิมพ์โค้ดตามพี่แป้งห้ามเว้นวรรคข้างหลังนะ ถ้าน้องๆนะคะ ชอบคลิปที่พี่แป้งโค้ดมาแจกหรือมีของฟรีในกิจกรรมไหนนะคะ ฝากกด subscribe และกระดิ่งและหัวใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ ให้พี่แป้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะแสนซับแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะแจกอะไร บ๊ายบาย